มาละ โอ้แล้วบอกลายเองด้วยนะ โอ้เมื่อวานไม่เห็นบอกเลย เบญจรงค์ ชมายกุลครับ จาก AZC Original ครับแจมโบโต๊ะจีน มาทำไม มาก็ไม่ได้บอกลายประตูก็ไม่ได้ช่วยกระพือมาสั่งแม่งอย่างเดียวมึงสั่งยันต้นเส้นอยู่อู่มึงยังสั่งไม่พออีกเหรอ ดูครับคันนี้ครับสถิติประเทศไทยเนาะน่าจะสถิติประเทศไทยเร็วที่สุดนะครับ สถิติโลกไม่แน่ใจแต่ว่าไทยน่าจะเร็วสุด Honda Jazz GK ครับจาก AZC Original Proton Racing Oil
เมื่อวานวิ่งไป 9.233
สวย
เป็นคลิก
สามไม่ค่อยดีหายนิดนึง
เร็วกว่า 9.2 ที่เมื่อวานไว้หรือเปล่า
เร็วแน่เร็วแน่ 8หรือเปล่า8หรือเปล่า 8 9 7 ครับ
โอ้ย เอาอีกแล้ว 8973 ครับ โอ้โห เร็วกว่าเวลา qualify เมื่อวานครับที่ 9.2 ลง 8 เลยคันนี้